เรื่องน่าฉงน ซูชิโร่ประกาศลดราคาแต่ทำไมผู้บริโภคถึงรู้สึกเหมือนโดนขึ้นราคา เรื่องราวนี้สะท้อนอะไรในโลกธุรกิจอาหารญี่ปุ่น มาติดตามกันค่ะ เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2025 ที่ผ่านมาเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับซูชิโร่แบรนด์ซูชิชื่อดังระดับโลกที่เข้ามาเปิดตลาดในประเทศไทยแม้ว่าทางแบรนด์จะประกาศลดราคาเมนูบางรายการแต่ผู้บริโภคกลับรู้สึกว่าเมนูโปรดของพวกเขากลับมีราคาแพงขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับกลยุทธ์ลดแลกแจกแถมของซูชิโร่ ธุรกิจร้านอาหารในประเทศไทยนั้นมีการแข่งขันที่สูงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมวดอาหารญี่ปุ่น ซึ่งได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นชาบู ซูชิ ปิ้งย่าง ยากินิกุ หรือราเมนต่างก็มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องมีแบรนด์ใหม่ๆ เข้ามาแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดอยู่เสมอ ซูชิสายพานเป็นอีกหนึ่งสนามการแข่งขันที่น่าสนใจด้วยความที่ร้านอาหารเหล่านี้มักจะมีคิวยาวเหยียด ทำให้เห็นได้ชัดเจนถึงความต้องการของผู้บริโภคที่สูงมาก ซูชิโร่เป็นหนึ่งในแบรนด์ดังจากญี่ปุ่นที่เข้ามาทำตลาดในไทย และได้รับกระแสตอบรับที่ดีเยี่ยมไม่ว่าจะเปิดสาขาที่ไหนก็จะมีแฟนๆเข้าคิวรอลิ้มลองซูชิและเมนูโปรดกันอย่างเนืองแน่น แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อซูชิโร่ตัดสินใจปรับราคาเมนูบางรายการขึ้นในขณะเดียวกันก็ลดราคาเมนูบางรายการลงเช่นกันแต่แล้วก็เกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันที ผู้บริโภคต่างออกมาแสดงความคิดเห็นว่าการลดราคาแบบนี้มันคืออะไรกัน เพราะหลายเมนูที่เคยทานกลับมีราคาแพงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทางแบรนด์เลือกที่จะสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายเพียงแง่มุมเดียวคือการประกาศปรับราคาลงบางเมนู พร้อมกับยกปรัชญาของแบรนด์ที่ว่า ด้วยปรัชญาของซูชิโร่ที่อยากให้ทุกท่านได้ทานซูชิที่ทำให้อิ่มทั้งท้องและอิ่มทั้งใจ เพื่อเป็นการตอบแทนการสนับสนุนจากลูกค้าทุกคน เราจึงได้เพิ่มความหลากหลายของเมนูและปรับราคาบางเมนูลง เพื่อให้ทุกคนได้อิ่มอร่อยกับซูชิของเราได้มากขึ้น และด้วยความสำเร็จในการนำเข้าวัตถุดิบในจำนวนมากทำให้เราสามารถควบคุมต้นทุนและส่งต่อความคุ้มค่าให้ทุกท่าน ซูชิโร่ขอขอบคุณจากใจและสัญญาว่าจะมอบความสุขผ่านรสชาติของซูชิให้ทุกคนต่อไป แล้วราคาใหม่เป็นอย่างไร จานขาว 30 บาท จานแดง 40 บาท จานเงิน 60 บาท จานทอง 80 บาท จานดำ 100 บาท ตัวอย่างเมนูที่ปรับราคาลง จานขาว ไข่หวาน อินาริซูชิ แตงกวาโร สลัดทูน่า จากเดิม 40 บาท เหลือ 30 บาท จานดำ มากุโร 3 อย่าง โอโทโรคัตพิเศษ โอโทโรคัตพิเศษ โชยุอบุริ จากเดิม 120 บาท เหลือ 100 บาท ส่วนเมนูที่ราคาปรับขึ้น ปลาฮามาจิ 2 คำ จากเดิม 60 บาท เปลี่ยนเป็น 1 คำ 40 บาท กุ้งกังกันกอนซูชิ จากเดิม 40 บาท ขึ้นเป็น 60 บาท หอยเชลล์ปรับเป็นจัมโบ้ จากเดิม 2 คำ 80 บาท เป็น 1 คำ 100 บาท มารุโกะซอสโชยุ ขนมหวานโฮมเมดพานาคอตต้า วาราบิโมจิ และมันเชื่อมญี่ปุ่น จากเดิม 40 บาทขึ้นเป็น 60 บาท ประเด็นที่น่าสนใจคือ การปรับราคาขึ้นลงในครั้งนี้มองในมุมธุรกิจ ถือเป็นการบริหารจัดการต้นทุนอย่างหนึ่ง โดยทางร้านให้เหตุผลถึงการนำเข้าวัตถุดิบปริมาณมากสำหรับการปรับลดราคาแต่สำหรับเมนูที่ปรับราคาขึ้นกลับไม่มีการชี้แจงเหตุผลเพิ่มเติม แต่ประเด็นสำคัญที่น่าคิดคือ การขึ้นราคาเมนูโปรดของผู้บริโภคอาจส่งผลกระทบต่อความรู้สึก และความภักดีต่อแบรนด์ได้ในระยะยาว แล้วคุณล่ะคะคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ การปรับราคาของซูชิโร่สมเหตุสมผลหรือไม่ หรือคุณรู้สึกเหมือนโดน ขึ้นราคามากกว่าลดราคากันแน่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยค่ะ และอย่าลืมติดตามข่าวสารและเรื่องราวที่น่าสนใจอื่นๆอีกมากมายนะคะ แบรนด์ซูชิสายพานอื่นๆในประเทศไทย ซูชิโร่ ซาชิโร่ คัตสึมิโดริ คอกซูมิโดริ คูระซูชิ เคโรซูชิ คัปปะซูชิ แคปซูชิ เกนกิซูชิ เจงคิซูชิ ฮามะซูชิ แฮมะซูชิ